ทำไมการเข้าถึงข้อมูลเพื่อประโยชน์ของสาธารณะ และการใช้ภาษีของประชาชนถึงลำบากลำบนมากมายขนาดนี้ หรือแม้แต่การเดินทางไปขอเอกสารราชการ เช่น สัญญาของโครงการรัฐ ขอดูวงเงิน ว่าใครคือบริษัทคู่สัญญา หรือคัดข้อมูลบริษัท กลับเจอประโยคว่าทำไม่ได้ติด PDPA แต่อีกไม่กี่วินาทีถัดมากลับบอกว่า ถ้าอยากได้จริงมีค่าดำเนินการนะคะ หรือต้องเสียค่าคัดข้อมูล แล้ว PDPA หายไปไหนหลังจ่ายเงิน ทำไมเมื่อจ่ายเงินแล้ว ถึงสามารถคัดเอกสารได้ทั้งที่ข้อมูลเหล่านั้น อาจเป็นไปด้วยประโยชน์ของสาธารณะ ซึ่งควรเปิดเผยให้ประชาชนทราบแบบไม่มีค่าใช้จ่ายตามกฎหมาย PDPA เพราะมาตรา 6 ของพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ 2562 เขียนชัดเจนว่าข้อมูลส่วนบุคคล หมายถึงข้อมูลเกี่ยวกับบุคคล ซึ่งทำให้สามารถระบุตัวบุคคล ไม่รวมนิติบุคคล เช่น บริษัท ผู้สัญญาเอกชน ดังนั้นชื่อบริษัทเอกชนที่รับงานจากภาครัฐ วงเงิน หรือใบสัญญา ไม่ใช่ข้อมูลส่วนบุคคล แถมพรบข้อมูลข่าวสารของราชการ พศ 2540 ยังรับรองสิทธิ์ให้ขอข้อมูลราชการได้ ถ้ากังวลว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ก็สามารถปิดทอนและเปิดแค่ส่วนของสาธารณะได้ ล่าสุดผลรายงาน Rule of Law Index ปี 2025 ซึ่งจัดทำโดย World Justice Project พบว่าประเทศไทยได้คะแนนรวม 0.50 คะแนน จากคะแนนเต็ม 1 คะแนน อยู่ในอันดับที่ 77 จาก 143 ประเทศทั่วโลก สรุปง่ายๆคือ เราอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกและค่าเฉลี่ยเอเชียแปซิฟิก แล้วอันดับหลักนิติธรรม เกี่ยวข้องอะไรกับการไม่เปิดเผยข้อมูลจากภาครัฐ ง่ายๆเลยคือความโปร่งใสและการยากที่จะตรวจสอบ แม้ว่าประเทศไทยจะมีการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนอยู่บ้าง แต่ยังเรียกว่าเปิดไม่สุด หรือที่เราเรียกกันว่าเปิดเผยในสาระสำคัญ เช่น งบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง มีตัวเลขและมีชื่อโครงการ แต่ปัญหาคือเรามักจะเห็นแค่ตัวเลขไม่เห็นสัญญาเต็ม หรือบางครั้งไม่มีเงื่อนไขงาน ไม่มีค่าปรับ ไม่มีไทม์ไลน์คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะตรวจสอบอย่างไร ถ้าเราไม่เห็นเนื้อในในสัญญา มากไปกว่านั้น ประเทศไทยยังมีข้อมูลไม่เปิดเผยในสาระสำคัญ หรือข้อมูลที่ควรช่วยตรวจโกง เช่น ข้อมูลผู้ถือหุ้นบริษัทที่มารับงานรัฐ หรือแม้แต่โครงการ PPP ที่สัญญาต่างๆ กระจายอยู่แต่ละหน่วย ไม่มีศูนย์กลางเปิดให้ประชาชนดูทั้งที่เกี่ยวกับประโยชน์ของสาธารณะล้วนๆ แม้ว่าตัวบทกฎหมายจะไม่ได้บังคับว่าต้องจ่ายเงินเพื่อให้เข้าถึงข้อมูล แต่ในแง่ของการปฏิบัติและสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลของประชาชนคืออะไรกันแน่ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ เชื่อว่าข้อมูลจากภาครัฐควรเป็นของทุกคน หรือเป็นแค่คนที่จ่ายเงินถึงจะเห็นกันแน่ สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ